อัสสลามุอะลัยกุมนะครับผมวันนี้นะครับ Backpack Merantau ก็จะพาทุกคนไปเที่ยวเชียงดาวกันนะครับผม
ขณะนี้เราได้มาถึงที่พักของเรานะครับ ซึ่งเป็นที่พักที่เราจะกางเต็นท์ในค่ำคืนนี้นะครับผมที่เชียงดาวนะฮะเราเลือกที่จะนอนอยู่อาตีนเขานะครับ ซึ่งเป็น ในหมู่บ้านนะครับ ยังไม่ถึงบนดอยนะครับผมคืนนี้เราจะนอนกันที่นี่นะฮะ สถานที่ชื่อว่าเยมแคมป์ครับใครสามารถมาได้เลยนะฮะ ค่าบริการอยู่ตรงนี้ คนละ สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับผมแล้วก็พวกเราได้มาราคา ถูกนิดหน่อยครับเพราะว่าเราคุยกับเจ้าของไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ สามารถที่จะต่อราคากันได้นะครับ แล้วแต่คนเลยนะครับผม แต่ค่ำคืนนี้นะครับผมเราได้กางเต็นท์นอนกันที่นี่พักผ่อนกันที่นี่นะครับ ซึ่ง เชียงดาวนะครับถ้าอยู่ในโปรแกรมของเราก็จะเป็นโปรแกรมคืนที่สองครับหลังจากคืนแรกเราไปนอนที่ ดอยอ่างขางเชียงใหม่นะครับ แล้วก็ขับรถออกจากดอยอ่างขางมาถึงที่เชียงดาวเนี่ยประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงนะครับอ่าเพราะว่าเราขับมาแบบเรื่อยๆนะครับผมประมาณสักหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลได้นะครับ จาก ดอยอ่างขางมาถึงที่เชียงดาวนะฮะ คืนนี้เรานอนกันที่นี่ครับเราได้ก่อไฟนะครับ เพราะว่าอากาศด้านล่างเนี่ยมันจะไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่นะครับ อ่าแต่ถ้าบนดอยมันหนาวอยู่นะครับ เห็นเขาว่าแบบนั้น อันนี้ก็เป็นมุมสูงนะครับผมเพราะว่าเราได้เช่าแค่พื้นที่อย่างเดียวนะครับ แล้วก็ ไอ้พวกอุปกรณ์เต็นท์อะไรเราพากันมาหมดนะครับ แล้วก็พวกเสบียงอาหารเราทำ
อาหารกับข้าวเนี่ยพวกเราก็ทำกันเอง กันหมดนะครับผมแล้วก็ตอนนี้เราได้กินข้าวเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็มานั่งคุยกันนะครับคุยเรื่องราวที่ผ่านมานะครับที่เราไปเที่ยว อ่าเมื่อวานวันแรกนะครับผมเพราะว่าวันแรกเราไปมา อ่า จากแม่กำปองมาถึงที่ดอยอ่างขางแล้วก็จะออกจากดอยอ่างขางมาถึงที่เชียงดาวนะฮะ คืนนี้ก็เล่าเรื่องประสบการณ์นะครับผมพูดคุยกันนะครับเพราะว่าหลังจากที่เราขับรถมาไกลๆนะมันก็จะมีเหตุการณ์ที่เรา อ่าได้ นั่งโม้คุยกันมาไปมานะครับบางคนก็เล่นเกมกันไปบางคนก็ โพสต์รูปโพสต์อินสตาแกรม แล้วแต่บุคคลเลยนะครับผมส่วนผมก็เก็บบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้นะครับผมเราอยู่ที่ดอยเชียงดาวนะครับซึ่งเป็นในหมู่บ้านนะครับเข้ามาทาง เชียงดาวมานิดหน่อยแล้วก็จะเจอหมู่บ้านนะครับผมแล้วก็มันจะมี ที่พักกางเต็นท์เนี่ยหลายเจ้าที่มากเลยนะครับผมสามารถเลือกได้เราจะไปอยู่ที่ไหนครับ หลังจากที่เรานอนกันเมื่อคืนนะครับเราก็ตื่นเช้ากันมานะครับผมดูครับหมอกนะครับ เราจะ เห็นหมอกหนามากเลยนะครับซึ่ง เขาเชียงดาวที่อยู่ด้านหลังที่เราอยู่นะครับไม่เห็นเลยนะครับผม ปิด ปกคลุมด้วยหมอกนะครับผม ตอนนี้นะครับผมพวกเราก็จะขี่รถไป อ่าบนดอยนะครับ ซึ่ง อ่าเราได้คำแนะนำจากอ่าเจ้าของพื้นที่นะครับว่าให้ตื่นเช้าหน่อย เพราะว่าขึ้นไปดูหมอกอ่าที่อ่าหมู่บ้านลีซูนะครับ ซึ่งเป็นอ่าดอยหลวงเชียงดาวนะครับผม ซึ่งจะอยู่อ่าที่ที่เราอยู่กางเต็นท์ครับไป ประมาณ สิบห้า กิโลเมตรนะครับผม แล้วก็ทางเดิน เส้นทางก็จะประมาณนี้นะครับผมขึ้น อ่าทางโค้งลาดชัน แล้วก็ทางก็ไม่ไม่กว้างเท่าไหร่นะครับผม ก็ต้องขับรถดีๆนะครับ เวลาขับขึ้นไปนะครับ เพราะว่าบนดอยเนี่ยสูงมากเลยนะครับผม ออกจากที่เราอยู่นะครับ ที่เรากางเต็นท์กันเมื่อคืนนะครับ ขี่ไปประมาณ สิบห้า กิโลนะครับผม ตอนนี้นะครับ พวกเราก็ได้ ขับรถ ไป ยังดอยหลวงเชียงดาวนะครับ ซึ่งจะไป ชมดูบรรยากาศนะครับ เพราะว่าเขาบอกว่าสวยงามมากเลยนะครับ เพราะว่าถ้าใครมาเชียงดาว ถ้าไม่ไปตรงหมู่บ้านเนี่ย เขาบอกว่ามาไม่ถึงหมู่บ้านเชียงดาวนะครับ หรือว่าดอยหลวงเชียงดาวนะฮะ ตอนนี้เราก็กำลังขับรถไปเรื่อยๆครับผม ตอนนี้ก็กำลังเจอ อ่า ทางชันแล้วนะครับผม ซึ่งแบบว่าทางชันมากเลยนะครับ บางจุดเนี่ยบางโค้งเนี่ยต้องต้องเป็นเกียร์หนึ่งอย่างเดียวนะครับ แล้วก็ รถที่เราเช่ามานะฮะ รถที่เราเช่ามา สองสามคันก็จะมีปัญหาหน่อยนะครับ เพราะว่าเหมือนเหมือนกับว่าเครื่องหลวมอะไรประมาณนี้นะครับผม เวลา เร่งคันเร่งเนี่ย เวลามันส่วนมากจะเจอแบบว่า อ่าเครื่องวิ่งฟรีนะครับผม แบบล้อฟรีนะครับ ไม่ใช่ล้อฟรีนะครับ เป็นเครื่องอ่าเร่งฟรีอะไรประมาณนี้ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ เขาบอกว่าคลัตช์หลวมอะไรประมาณนี้นะครับ เวลาที่เราไปเที่ยวหรือว่าไปเช่ารถที่ร้านเนี่ย เราเช็คดูให้ดีๆกันนะครับ เพราะว่าบางรถเนี่ย ตอนนี้นะครับผมเรา ใส่เกียร์หนึ่งอย่างเดียวครับผม เพราะว่าชันมากนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็ได้มาถึงที่หมู่บ้านดีสู่กันแล้วนะครับผม แล้วก็บรรยากาศก็อย่างที่เราเห็นกันนะครับ สวยงามมากเลยนะครับผม แล้วก็วิวด้านหน้าที่เป็นภูเขาสูงนะครับ ก็คือดอยหลวงเชียงดาว นั่นเองนะครับผม โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็ได้ขับรถลงไปหาที่จอดนะ เพราะว่าเราจะไปจอดรถมอเตอร์ไซค์ของเราเนี่ย แล้วก็เราก็จะเดินไปหาจุด มุมที่สวยๆนะครับ เหมือนกับว่าตอนนี้นะครับ ผมก็ได้เจอมุมที่อยู่ด้านหน้านี่ก็คือบ้านตะวัน หรือว่าบ้านแสงตะวันแอดเชียงดาวนะครับ โอเค บรรยากาศก็ประมาณนี้ครับ บรรยากาศหนาวมากเลยนะครับ แล้วก็ มีหมอก แล้วก็มีน้ำค้างอะไรประมาณนี้สดชื่นมากเลยนะครับ ผมดูครับบรรยากาศดูครับสวยงามมากเลยครับ ข้างหลังเรานะครับจะเห็นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะ เพราะว่ามันปกคลุมด้วยหมอกนะครับผม แต่ถ้าเขาบอกว่าถ้าเป็นสายๆหน่อยนะครับ เวลาหมอกหายเนี่ยจะเห็นชัดเจนเลยนะครับ อ่า ภูเขาหรือว่าดอยหลวงเชียงดาวที่อยู่ด้านหน้าของเรานะครับ แล้วก็นี่คือบรรยากาศในหมู่บ้านเลยนะครับ เป็นหมู่บ้านดีสูนะฮะ เพื่อนๆของเรานะครับ ก็ เดินชมวิวถ่ายรูปกันนะครับผม แล้วก็เก็บบรรยากาศสูบบรรยากาศ อ่าบรรยากาศหนาวๆสดชื่นอะไรประมาณนี้นะครับผมที่เราเลือกมาอยู่ตรงนี้ก่อนนะครับเพราะว่าเรา เห็นนะครับเห็นที่ที่เขาชอบรีวิวที่เขาโพสต์กันนะครับ ที่จะมีอ่าหมู่บ้านบ้านหนึ่งนะครับแล้วก็จะมีคนเยอะๆนะครับเราไปไม่ได้เพราะว่าตอนนั้นน่ะคนมันเยอะนะครับผมคนมันเยอะจริงๆครับเราเข้าไม่ได้นะครับเดี๋ยวเราเรารอให้คนน้อยๆเดี๋ยวเราค่อยไปเที่ยว
Okey dah. Sini
ไปเดินเล่นไปถ่ายรูปในอ่าหมู่บ้านตรงนั้นนะครับ
ah ดอยหลวงเชียงดาว Dah. Ah ni kawasan tempat demo mari jalan.
ตอนนี้นะครับผมแล้ว ก็มาดูบรรยากาศนะครับ
Dah.
หมู่บ้านลีซูเนี่ยนะครับผมก็
Tempat
เป็นหมู่บ้าน
ah naik lama lah ada ah, sini di sini.
อ่าที่มีชื่อเสียงหน่อยนะครับที่มีชื่อ เสียงนะครับผม
Ramai demo mari sini lepas tu
ที่ใครมา
ah ที่พัก sini
ดอยหลวงเชียงดาวนะครับ
dah ada banyak tu ada tempat kita
ส่วนมากก็จะ มากันที่นี่เลยนะครับ ขับรถขึ้น
ah untuk cari lepas tu mari jalan.
มานะครับผมถึงแม้ว่า
Okey.
ทางชันหน่อยนะครับแต่เมื่อมาถึงแล้วนะครับบรรยากาศนี่สวยงามมากเลยนะครับ
Tengok
บ้านลีซูนะครับจะมี อ่าที่พักเยอะมากมายเลยนะครับสามารถเลือกได้จะเป็นอ่าแบบที่เราอยู่ที่เห็นเลยแบบนี้เลยนะครับเราสามารถกางเต็นท์นอนได้เลยนะครับแล้วก็ราคาเนี่ยก็อยู่แต่แต่ละพื้นที่นะครับแต่ละแต่ละเจ้านะครับว่าอ่าคืนละเท่าไหร่นะครับส่วนมากนะครับผมที่ได้ยินมาประมาณคืนละ ห้าร้อย หกร้อย เจ็ดร้อยประมาณนี้ต่อเต็นท์นะครับไอ้นี้ผมข้อมูลไม่ชัดเจนเท่าไหร่เพราะว่าเมื่อคืนเราได้นอนอยู่ที่ด้านล่างครับด้านล่างดอยนะครับผมอันนี้เราขับรถขึ้นมาประมาณสิบห้ากิโลเมตรนะครับ แล้วก็เรากับเพื่อนๆนะครับก็เดินเริ่มเดินเล่นชมวิวประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาชมดูว่าจะเป็นยังไงโอเคครับ
Hei, lagi tu. Ada. Okey, satu, dua, tiga. Sorry, sorry kat ni. Ah, bila dapat cak. Ah, kek ni.
Dah. Okey dah, sekarang ni kita duduk di ah ดอยเชียงดาวlah. Bahagian tu iaitu ดอยเชียงดาวlah. Dah. Ha, kita kita tidur bawah mari dah, kita tidur di kaki bukit tu hari ni. Dan kita naik tempat ah hak demo duk mari jalan lah bersama dengan ah gunung lek belakang kita ni di sini. Dah, ha, pagi ni bereh. Dah, ah udara banyak kat tu dah sangat comel lah. Lepas tu kita tengok belakang sekarang. Ha nah. Okey. Lepas tu kita nak mari jalan tengok dalam ni lagu mana. Dah. Ha, sini iaitu ดอยหลวงเชียงดาว dah. Ha, di อำเภอเชียงดาว เชียงใหม่ Dah kalau saya kita tengok tu boleh kita mari jalan. Dah relax.
โอเคนะครับ อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะพาไป ชมหรือว่าไปดูตรงที่เขาชอบรีวิวกันนะครับ อันนี้ครับผมเรากำลังเดินไปแล้วนะครับ ซึ่งจะเห็นว่าร้านเนี้จะมีคนเยอะมากเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งพวกเราก็ยังไม่แน่ใจว่าเราจะได้ไปนั่งถ่ายรูปได้หรือเปล่านะครับ ถ่ายรูปได้นะครับ แต่มันคนเยอะครับ มันไม่ค่อยมีพื้นที่เท่าไหร่ครับ แล้วก็ตอนนี้เราได้มาถึงแล้วนะครับ อ่า จุดนี้ก็จะเป็นจุดหนึ่งที่ อ่า เราจะเห็นนะครับ เวลาที่เรา อ่า ค้นหาคำว่าเชียงดาวแล้วก็จะเป็น อ่า น่าจะเป็นร้านนี้แล้วนะครับ แต่เพื่อนของเรานะครับที่ตามหลังประมาณ สี่ห้า คนนะครับ ไม่ ไม่กล้าขึ้นเพราะว่าเห็นคนเยอะนะครับ ไม่ แล้วก็ไม่มีพื้นที่ว่างให้นั่ง นั่งเล่นนะครับ ให้นั่งเล่นถ่ายรูปนะครับ เพราะว่าคนเยอะมากเลยนะครับ ผมเองก็เลยได้เข้ามาเดินแล้วก็ถ่ายรูปบรรยากาศอย่างเดียวนะครับ แล้วก็ไม่ นั่งดื่มกาแฟอะไรทั้งนั้นนะครับ แล้วก็พอเสร็จก็ออกไปเลยนะครับผม แล้วก็ ตอนนี้นะครับ ก็ขอเก็บบรรยากาศสักรูปหนึ่งนะครับ แต่ก็ไม่ ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าคนมันเยอะนะครับ เดี๋ยวเราไว้มาเจอกันใหม่ในเวลาหน้า โอเค หลังจากที่เราออกจากตรงนั้นแล้วครับ เราก็เดินกันไปต่อสำรวจในหมู่บ้านนะครับ ว่าจะมีอะไรให้ดูอีกนะครับ อะไรที่มันเด่นๆนะครับ ตอนนี้นะครับ เราก็ได้เดินไปเรื่อยๆนะครับ ไปชมหมู่บ้าน ไปชมบรรยากาศ ไปชมวิวในหมู่บ้านนะครับ
อ่าจากกล้องไอ้ปลายกล้อง
หมู่บ้านลีซูนะครับหมู่บ้านลีซูนะครับ ที่อยู่บนดอยหลวงเชียงดาว แล้วก็เป็นน้องๆที่มาเที่ยวกับเรานะครับผม แล้วก็เพื่อนๆของเรานะครับ เป็นเพื่อนของเราหมดเลยนะครับผม แล้วก็บางคนเนี่ยนะครับผมกอดเอวกอดตัวนะ เพราะว่าอากาศมันหนาวมากเลยนะครับผม บางคนเนี่ยใส่หมวกญี่ปุ่นมาเลยนะ ผ้าพันคอนะ สองสามผืนเลยนะครับผม โอเคนะครับ ขณะนี้นะครับผมเราจะพาเพื่อนๆของเราไป เดินชมวิวในหมู่บ้านนะครับ เราจะไปตรงไหนเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ โอเคตามมาเลย นะครับผมตอนนี้นะครับเราก็ได้มาท้ายๆหมู่บ้านนะครับ แล้วก็บรรยากาศก็สวยงามเหมือนเดิมเหมือนเช่นเคยนะครับผมสวยงามนะครับ ดูครับผมหมอกนะครับ หมอกเยอะมากเลยนะครับ เวลาเดินเนี่ยหมอกสัมสัมผัสแล้วก็ปะทะหน้าแบบว่าสดชื่นมากเลยนะครับ ดูนะครับ อันนี้เป็นเวลาประมาณ แปดโมงเก้าโมงเช้าได้นะครับผมหมอกยังขนาดนี้เลยนะครับ แล้วก็บรรยากาศมันหนาวมากเลยนะครับ เพื่อนๆของเรานะครับ ก็กำลังเดินไป ชมวิวนะครับ ดูครับบรรยากาศณตอนนี้โอเค บรรยากาศและนี่ก็เป็นบรรยากาศในหมู่บ้าน ดอยหลวงเชียงดาวซึ่งเป็นบ้านลีซูนะฮะผมเองก็ทำคลิปนะครับผมถ่ายวิดีโอนะครับเก็บบรรยากาศกันด้วยนะครับผม เพราะว่ายังไม่ค่อยได้ออกอ่าจอเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเป็นคนถือกล้องอยู่นะอันนี้ให้เพื่อนๆของเราถือกล้องนะครับ โอเคนะครับหลังจากที่เราได้เที่ยวชมอยู่ในหมู่บ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมซึ่งเราได้เก็บบรรยากาศเป็นที่เรียบร้อยแล้วพวกเราก็กำลังจะออกจากหมู่บ้านนี้แล้วนะครับเพราะว่าเราจะกลับไปยังที่เรานอนเมื่อคืนนะครับผมที่ตั้งแคมป์ของเราครับซึ่งเพื่อนๆของเรานะครับก็ได้ขับรถออกไปจากหมู่บ้านนี้แล้วนะครับผมแล้วก็ ผมเองก็ได้ขึ้นรถจะออกไปเหมือนกันนะครับตอนนี้พวกเราก็กำลังลงจากดอยหลวงเชียงดาวหรือว่าบ้านลีซูนะครับ ทางลงก็ เป็นทางเดิมที่เราขึ้นนั่นแหละครับผมบางทีนะครับจะมีรถใหญ่นำหน้าของเรานะเราพวกเราก็ไม่กล้าที่จะแซงกันนะเพราะว่าทางมันไม่กว้างเท่าไหร่นะครับแล้วก็ทางมันโค้งมากแล้วก็ชันมากนะพวกเราก็ต้องขับรถระวังระวังหน่อยนะครับผม หลังจากที่เราขับรถลงจากบ้านลีซูนะครับแล้วก็เราก็จะไปอีกที่หนึ่งครับซึ่งเป็นที่นิยมเหมือนกันนะครับผมซึ่งเป็นอ่าเป็นถนนเส้นนี้เลยนะครับผมเป็นถนนแล้วก็จะมีต้นไม้ใหญ่ข้างทางนะครับส่วนมากคนที่มาเที่ยวเชียงดาวส่วนมากก็จะไม่พลาดจุดนี้นะครับพวกเราก็ ไม่พลาดเหมือนกันนะครับเรามาเก็บบรรยากาศ เก็บรูปอะไรประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวเขาว่ามาเที่ยวเชียงดาวไม่ถ่ายรูปตรงนี้มาไม่ถึงเชียงดาวอีกนะฮะ หลังจากที่เราออกจากตรงนี้แล้วนะครับพวกเราก็ได้กลับไปยังที่แคมป์ของเรานะแล้วก็พวกเราก็เก็บสัมภาระเพื่อที่จะไป อ่าทริปต่อไปนะครับแล้วก็สำหรับทริปนี้ก็ขอแค่นี้เราแล้วเรามาเจอกันใหม่ในทริปต่อไปนะครับผมจะเป็นอ่า แม่ฮ่องสอนนะครับเราจะไปเที่ยวที่ไหนเรามาติดตามกันนะครับสำหรับคลิปนี้ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับแล้วก็เจอกันทริปหน้าครับผมสวัสดีครับอัสสลามุอะลัยกุม